ศาสตร์พระราชา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่
ศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ จังหวัดสงขลา
ซึ่งในวันนี้นะคะ พวกเราได้รับเกียรติจากคุณน้ากรวิทย์ มาระเสนาในการให้ความรู้และประสบการณ์ ในวันนี้นะคะ พวกเราจะได้ทำอะไรกันบ้าง ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ไปกันเลย
ประวัติผู้น้อมนำ ชื่อจริง นายกรวิทย์ มาระเสนา ชื่อเล่น หมู เป็นประธานศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ จังหวัดสงขลา และประธานสหพันธ์กลุ่มอาชีพเทศบาลเมืองเขารูปช้าง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ เมื่อจบการศึกษาได้ทำงานในสายงานวิศวกรรมโยธา อยู่ประมาณ 2-3 ปี จนกระทั่งแม่ป่วย น้าหมูได้ออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่ ซึ่งน้าหมูอยากหาอาชีพที่สามารถทำงานที่บ้านได้ และควบคู่ไปกับการดูแลแม่ ต่อมามีรุ่นน้องมาแนะนำให้ทำเกษตร น้าหมูได้ศึกษาวิธีการปลูกผัก และได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการทำการเกษตร เริ่มต้นจากการก่อตั้งศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ในปีพุทธศักราช 2557 และในเวลาต่อมาได้ยกระดับบทบาทสู่การเป็นศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ จังหวัดสงขลา และการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากการที่นั่งฟังประวัติความเป็นมา ความคิดริเริ่มในการทำเกษตร โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ซึ่งน้าหมูนะคะ ยึดเงื่อนไขเป็นหัวใจสำคัญก็คือความรู้คู่คุณธรรม 1. ความรู้นะคะ ก่อนที่จะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราจะต้องมีความรู้ในสิ่งนั้น 2. คุณธรรมนะคะ เป็นตัวครอบความรู้เพื่อไม่ให้นำความรู้เนี่ยไปทำร้ายผู้อื่น และหลังจากนั้นพวกเราได้ลงมือปฏิบัติในการปลูกผักกวางตุ้งนั่นเองค่ะ แบบยกแคร่ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการพรวนดิน โดยเอียงไม้ 45 องศา เพื่อให้ดินมีความร่วนซุย ทำให้รากพืชเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เตรียมหลุมสำหรับลงต้นอ่อนกวางตุ้ง มีความลึกประมาณ 5 เซนติเมตร ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ลงต้นอ่อน วิธีการลงต้นอ่อนห้ามกดดิน เพราะถ้าดินเนี่ยแน่นเกินไป จะทำให้รากเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ขั้นตอนที่ 4 รดน้ำต้นอ่อน โดยแบ่งพื้นที่เป็น 4 ส่วน 1 ส่วนต่อ 1 บัวรดน้ำ ห้ามรดน้ำแช่ที่เดิมนานๆ เพราะทำให้รากเน่า กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นการให้อาหารเป็ด ซึ่งเป็ดที่เราเห็นจากวิดีโอนั้นนะคะ คือเป็ดเนื้อ เนื่องจากเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย โตเร็วและไม่เขี่ยทำลายพืชทางการเกษตร โดยกิจกรรมสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือการชมงานแฮนด์เมดสองวัยนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นงานฝีมือนะคะที่ได้จากกลุ่มแม่บ้านในชุมชน โดยมีการถักไหมพรม ดอกไม้ประดิษฐ์ และผ้าพิมพ์ลายใบไม้
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องขอขอบคุณคุณน้าที่มามอบความรู้และประสบการณ์ให้แก่พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ใช่เพียงแนวคิดทางทฤษฎี แต่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้จริงในทุกระดับ เมื่อเราเรียนรู้เข้าใจและลงมือทำอย่างพอดี เราจะสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง และความยั่งยืนจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง